ชก็คงจะไม่ทันแล้วล่ะค่ะ
ถ้ามีศรัทธาแรงกล้าอย่างนี้นะ อาตมาก็คงขัดไม่ได้หรอกนะโยม อืมถ้าเจ้าแจ็คมันอยากบวชให้แม่ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีแล้วเจ้าโตล่ะ
อ๋อผมก็อยากอุปสมบทหมู่เหมือนกันครับ อ๋อ ผมหมายถึงอุปสมบทหมู่นะครับ
โอ้หลวงพ่อครับเร็วเถอะครับหลวงพ่อบ้านงานก็โทรมาตามหลายครั้งแล้วครับ
งานบ้านใครหรือโยมป้าง นี่มนต์กันฉุกโลหุกเหลือเกินอ่ะ
ก็บ้านเสียทางไงครับผมเลยไม่กล้าปฏิเสธเลย
อ๋อ
เอาหลวงพี่เร็ว
อ่า นี่พลาสติกไม่ต้องไปหรอกสวดเสิร์อะไรก็ยังไม่ได้สักบทหนึ่ง
ฉันทำผิดอะไรหรอ ทำไมฉันไปเที่ยวกับพวกเธอไม่ได้อะ
เที่ยว
เที่ยว กิจนิมนต์ก็คือการออกเที่ยวโปรดญาติโยมตามบ้าน
โอ้ ไปดูหลวงพ่อครับ
เอางี้แล้วกันท่านสตีฟช่วยอยู่ดูแลเฝ้าวัดนะ เดี๋ยวกลับมาฉันจะเล่าเรื่องกิจนิมนต์ให้ฟัง
โอเค
ครับ
อ้าวหลวงพ่อหลวงพี่ยังไม่ไปนี่กันอีกเหรอครับเดี๋ยวก็ไปไม่ทันหรอก ใช่ครับเจ้าภาพรอนานอ่ะ ไม่ดีนะครับ
อยู่วัดตะล้างส้วมมาด้วยนะ เขานิมนต์พระไม่ได้นิมนต์เนน
พระมาแล้วครับงั้นผมไปก่อนนะครับ
ไอ้ไอ้กล้วย ผมเห็นหน้าหลวงพ่อ ผมดีใจมากเลยครับ
จะดราม่าอะไร ฮะ
ผมกำลังจะตายครับ ไหนๆจะตายแล้ว ก็ขอตายไปพร้อมกับพระสามองค์นี่แหละครับ
พึงระลึกถึงความตายเสมอ คนที่ประมาทคือคนที่ตายไปแล้วโยม
นี่ครับหลวงพ่อ
อ่าอาตมาเป็นแค่หลวงพี่
งั้นฝากให้หลวงพ่อครับ
นี่โยมไม่ต้องรีบถวายก็ได้นะปัจจัยเนี่ย ไม่สวดเสร็จแล้วค่อยถวาย
อันนี้ไม่ใช่ครับผมว่าอ่านก่อนดีกว่าครับ
คนชั่วจะไม่ตายดี หยุดวิ่งสายพานชีวิตจะกระจุย
อย่าบอกนะว่า ใช่ครับระเบิดครับ ถ้าหยุดวิ่ง ตาย
ไหนๆก็ผมจะตายแล้ว ขอตายเกาะชายพระเหลืองหลวงพ่อคือสวรรค์ไปด้วยแล้วกันครับ
โยมถัง ไปเอาความเชื่อนี้มาจากไหนเนี่ย
ก่อนถึงสามผืนเลยเลยโยม
ผืนเดียวไม่อยู่แล้วครับ ผมทำชั่วไว้เยอะ
แล้วตอนทำชั่วแล้วไม่เคยคิดหรอกนะตอนนี้เราทำเป็นกลัวเชียว
อาตมาคิดว่าอันนี้ไม่ใช่กิจของสงฆ์นะเสีย
ไม่ใช่กิจของผมด้วยครับ
หลวงพ่อครับ คือผมยอมแพ้แล้วครับ ไหนๆจะตายแล้ว ก็ตายไม่พร้อมกับพระสามองค์นี่แหละครับ
เออใจเย็นๆนะโยม
แพ้เป็นพระชนะเป็นมารนะโยม
คิดถึงสิ่งดีๆที่เคยทำไว้สิโยมถังคิดสิคิดสิเผื่อจะได้มีพลัง
เคยคิดครับแต่คิดไม่ออกสักที
คิดคิดจากเรื่องง่ายๆโยมเช่นแบบจอดรถให้คนแก่ข้ามถนน
ไม่เคยครับชนตายเลยครับเกะกะ
แล้วในชีวิตเคยไหมที่เคยแบ่งเศษอาหารให้หมากินน่ะ
กระดูกก็ไม่ยอมให้กินผมเคี้ยวแหลกหมดเลยครับ
โคตรบาปเลยอะคนอย่างนี้น่าตายห่าไปตั้งนานแล้วนะครับ
ไอ้กล้วย มึงด่ากูเหรอฮะ
เอ๊ะอะโวยวายอะไรกันเสียงนี่ดังไปถึงข้างนอกเลย หลวงพ่อสวัสดีค่ะ
โอ้ยนอบน้อม คือ ระเบิดจะระเบิด
ระเบิดบ้าบออะไรล่ะนี่แกคิดมากจนเป็นประสาทไปแล้วเนี่ยฮะแล้วเนี่ยพระเจ้าเนี่ยเอามาบ้าบอแกด้วยทำไมเนี่ยฮะนรกจะกินหัวแก
โอ้ย
แล้วเนี่ยเปิดทิ้งไว้ทำไมเนี่ยฮะใช้นะแก ใช้สอนแกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าใช้ของเสร็จแล้วก็ต้องดึงออกไม่ได้มาคาเสียบเอาไว้อย่างนี้ค่าไฟนี่มันเปลืองเข้าใจไหมจำไว้ซะบ้าง
เอาละเมื่อไม่มีอะไรนะอาตมาก็จะกลับวัด เดี๋ยวไม่ทันเพลไปละไป
นี่มันก็แค่จดหมายขู่แกจะกลัวอะไรนักหนา
ทำไมมันจะไม่กลัวล่ะก็มันบอกว่าระเบิดอะอยู่ใต้ลู่วิ่ง อ้าวนี่มันคนละฉบับเนี่ย อะไรเนี่ยหยุดขยับเท่ากับบึ้มทำเร็วมากระวังถังแตก
บางทีอะเราอยู่ใกล้ความตายขนาดเนี้ย มันก็เป็นการฝึกจิตที่ดีนะครับหลวงพี่
แต่ฉันว่ามันตื่นเต้นไปหน่อยนะ ไม่ไหวอะอย่างเงี้ย
พ่อ รอด้วย
อ้าว จะติดตามไปอีกทำไมล่ะโยมถัง
จะไปตามได้ยังไงล่ะก็ระเบิดอยู่ที่รองเท้าเนี่ย
ระเบิด โยมป้าระเบิดเร็วเร็ว
ที่ไงหลวงพี่น้อยเนี่ยใจร้อนจริง สงสัยจะกลัวไม่ทันฉันเพลหลวงพ่อ
ไอ้เหี้ยถัง
โอ้
เดี๋ยวไปปรงอาบัติ
ขอขอชายผู้เหลืองให้ถังเถอะถังจะได้กอดชายผู้เหลืองขึ้นสวรรค์
เก็บเก็บเก็บ
โยมป้าง ยังไม่มิดเลยอย่าช้า
หลวงพ่อครับเร็วได้เท่านี้แหละครับก็หลวงพ่อเป็นคนสั่งล็อกคันเร่งไว้เองนี่ครับ
เออนี่นี่มีคาถาอะไรดีๆไหมขอถังหน่อยเถอะ
คิดคิดดิพี่คิดโอเคถ้าทางนั้นโยมถังยกมือขึ้นมาพนม
พนมเหรอได้ได้ได้
แผ่เมตตา
พระช่วยไม่ได้ทุกเรื่องหรอก
เสียหลังมีระเบิด
เสียทั้งมีระเบิดเลยหลวงพ่อโอ้โหตายละ
ไปก่อนนะโยมโชคดี ไปก่อนไปก่อน
ตัวอย่าง
เฮ้ยนี่มันเสียทางนี่หว่าเฮ้ยมาไล่ฟันมาเปล่าวะ เฮ้ยนั่นมันพระด้วยนี่หว่า
อะไรวะน่ะ
รอก่อน หลวงพี่หลวงพ่อเรียกของอย่างไรจะไม่จอดอีกเหรอ
เฮ้ยนั่นเคยทำดีกว่ามีอะไรเกิด
เฮ้ยวิ่งกลางสวนเลยวะ
หลวงพี่
ไปเถอะโยม
สู้ๆนะพี่สู้สู้ ใครบอกชาวบ้านเกลียดกูฮะขนาดระเบิดอยู่ที่เราเท้ายังวิ่งตามกันเป็นแถวเลย
เดี๋ยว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  รองเท้าเสียทางมีระเบิดเฮ้ยเฮ้ยเรา
เราแยกไปไหนอะ
ไปก่อนนะ
พี่ผมลาแล้วครับ ตายครับ
พวกเธอไปเที่ยวกันมาสนุกไหม
ดุกบ้าอะไรเกือบจะไม่รอดกันแล้วเนี่ย
ทุกอย่างเป็นไปตามกรรม
กรรมมันตามมาแล้วนี่หลวงพี่หลวงพ่อ
หลวงพ่อ เห็นใจผมนะครับ
อาตมาว่าเราควรจะอยู่ห่างๆกันสักพักนะโยมถัง
พ่อทำไมพูดอย่างนี้ล่ะเป็นความเป็นเจ้าใจดำเหลือเกินอ่ะ
รองเท้าสวยจังเลยฉันชอบมีไฟด้วย
ใช่มีไฟฉันก็ชอบ เฮ้ยเรียกมายังไงอะ
ฐานจะขายหมด เดี๋ยวฉันเปลี่ยนให้
ไม่ต้องไม่ต้อง
ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ
นี่มันระเบิดปลอมนี่วะโอ้ยสัตว์เอ้ย ใครมาเล่นกับกูอย่างนี้วะ ให้กูรู้นะ ว่าอย่าเอาให้ตายเลย
โยมถัง ควรจะปรับปรุงตัวบ้างนะ อะไรที่มันไม่ดีไม่ดีอ่ะลดละเลิกลงบ้าง
แล้วไม่ต้องพูด
เสกกลัวตายใช่ไหม
ไอ้กล้วยเอ็งเอาอะไรมาพูดฮะใครบ้างก็ไม่กลัวตาย
ผมมีวิธี
วิธีอะไรเองวะ
ถ้าเสียกลัวคนอื่นมาฆ่าแล้วก็ เสียต้องชิงฆ่าตัวเองไปก่อนเลย
สัตว์ จุดจวยข้าฆ่าตัวเองตายฮะเอ็งมีความคิดไหม
เอ่อคือ ผมหมายถึงฆ่าตัวตนเก่าอะเสียแล้วแสดงเป็นคนใหม่
เอ็งพูดดีแต่ข้าทำไม่ได้หรอกเพราะข้าไม่ใช่นักแสดงเว้ย
ผมนี่นักแสดงเก่า
อืมเอ็งมีอะไรมายืนยัน
เสียจำตรุษจีนปีที่แล้วได้ไหม
ตรุษจีนปีที่แล้ว
ที่ผีเป้เสีย
ปาข้ามาเข้าสิงเองใช่ไหมมาไม่มาเปล่ากินเครื่องเส้นของกูซะหมดเลยแล้วกูอ่ะเฮ้ยไอ้กล้วยเอ็งเป็นอะไรเนี่ย
ไอ้สัตว์ ไอ้ลูกเนรคุณ
ป้า
โอ้ไอ้ยน
ใช่ป้าจริงๆด้วย
มึงไม่เคยทำบุญให้กูเลย
ไม่ใช่ไม่เคยผมไม่มีเวลา
ในตัวมีเท่าไหร่
คือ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  มีเท่านี้นะจ้า
ห้าพัน เดี๋ยวกูไปทำบุญให้ตัวกูเอง แต่มันก็ไม่พอขึ้นสวรรค์อยู่ดี
โอ้ไม่พออ้าว แหวนเพชรบูรณ์หวาน
นาฬิกา
นาฬิกาอีกเรือนนึง
สวรรค์มีต้องเจ็ดชั้นสร้อยคอ
นี่ไปทำบุญหรือจะไปออกรถเนี่ย อ้าว มึงหลอกกูเหรอ ฮะ สุดยอดจริงๆเลยเว้ยเอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
ผมขั้นเทพเลยใช่ไหมเสีย
ใช่
ผมนี่สุดยอดเลยใช่ไหมเสีย
ใช่
ประเด็นผมอยากให้เสียใส่ใจถึงการแสดงของผม
ประเด็นไหนไม่สำคัญละเอาเงินก็คืนมาก่อน
อืมถือว่าเป็นค่ายกครู เอานะเสียอย่าเสียเวลาเลยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
คุณอายครับ ผมหิวครับมันยังไม่ได้กินข้าวเลยครับคุณนาย นึกว่าใจบุญสุนทาน ทำบุญทำทานนะครับคุณนาย นะครับ
งั้นรออยู่ตรงนี้แล้วกันนะ
เมตตาเกิดชะดาฉันใดขอให้คุณนายสบายนะ
อ่ะหิวก็รีบกินกินซะเดี๋ยวผัวฉันมันกลับมา ไอ้ผัวฉันน่ะมันคนใจดำมันทำแต่ความชั่ว ไอ้ฉันทำบุญทำทานได้ก็ทำเผื่อผลบุญของฉันน่ะจะส่งไปถึงมันบ้าง รีบๆกินซะ
มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกมั้ง ถ้าเองหิวจริงเองต้องกินให้ได้
ไอ้กล้วยแกทำอย่างนี้ทำไม
เฮียเขาสอนผมมาอย่างนี้เจ๊ เจ๊ก็รู้นี่ว่าเสียไม่ชอบขอทาน เกลียดเข้ากระดูกดำเสียบอกว่าพวกขอทานอ่ะ มันหิวไม่จริง ถ้ามันหิวจริงอ่ะข้าวบนพื้นมันก็ต้องกินให้ได้
นี่มันโรคจิตทั้งลูกน้องทั้งเจ้านายเลยนะเนี่ย แกดูสิเนี่ยแกให้ ให้กินไปได้ยังไงสกปรกขนาดเนี้ยฮะหมามันเดินไปเดินมาย่ำไปย่ำมาไหนจะรองเท้าคนอีกฮะ
เฮียเขาสอนผมมาอย่างนี้เจ๊เจ๊อยากมีปัญหากับเฮียเหรอ
ตกลงหลวงพ่อจะให้หรือไม่ให้ ขอกันดีๆอย่าให้ผมหงุดหงิดเลย
โยมถัง ไอ้สิ่งที่โยมถังขอนะอาตมาให้ไม่ได้จริงๆ
ไม่จริงอ่ะทำไมหลวงพ่อจะให้ไม่ได้
แล้วทำไมโยมถังไม่มาคุยเองล่ะ
อ้าว หลวงพ่ออย่าพูดเฉยๆเปลี่ยนเรื่องอื่นสิครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในวัดเนี่ยเงินถังสร้างทั้งนั้นนั่นก็ของถัง นี่ก็ของถังไอ้นั่นก็ของถัง
โอ้ไอ้นั่นมันถังขี้
ถังขี้ก็เอา
โยมถังนะ ถ้าทำบุญแล้วอยากให้ชาวบ้านรู้ อันนั้นไม่ใช่บุญแท้ ถ้าทำชั่วแล้วปิดบังไม่ชาวบ้านรู้นั่นแหละบาปแท้
ผมรู้นะว่าหลวงพ่อนะมีของดีเยอะ
ของดีที่อาตมามีน่ะ มีเพียงธรรมะเท่านั้น ธรรมะจะเป็นสิ่งที่คุ้มครองโยมถังได้ ไม่ใช่วัตถุมงคล
หยุดเห่าสักทีได้ไหม
เออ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  โยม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 
หุบปาก ไอ้นี่เดี๋ยวเตะร่วงเลย
โยมโยมโยม
เออขอโทษครับหลวงพ่อเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพวกผมเลยครับงั้นผมขอขออนุญาตเจริญพรก่อนนะครับ
เฮ้ยเจริญพรนะมันพระพูด อืม จริงๆเลยนะเจริญพรเจริญพร